อยู่ณบริเวณด้านหน้าเวทีแปลง
นโยบายของจังหวัดเนี่ยในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยเราจะต้องท่องเที่ยวได้ทั้งสามฤดูนะคะ ของน้องกระเจียว
นะคะมารับลมหนาวด้วยกันค่ะ นะคะ
มอบป้ายมอบเงินปัจจัยนะคะ ในการสนับสนุนที่เกิดโครงการดีๆ ก็ อีกเขาเรียกอะไรภาคส่วนหนึ่งที่อันนี้เป็นต้นแบบแต่ละหน่วยงานเนี่ยคึกคักมากๆนะคะ แล้วเราก็มาถึงสิ้นปีเนี่ย
เลยนะคะ
เป็น
ส่วนช่วยอย่างยิ่ง
เป็นต้นแบบของจังหวัดเลยว่าทุกครั้งเนี่ย ก็เป็น
ได้รู้จักคนเยอะมาก คนที่เป็นสื่อในชัยภูมิ
แบบนี้คือ
พี่แซกไอ้เชือกระบอก
เอาเลย เอาเลย
นัดที่หนึ่งนะคะ
ต่ำแท้
สวยงามจับใจค่ะ
ไว้หน่อยไว้หน่อย